สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่เค้กพาส่องเลขเด็ดนะคะ วันนี้แม่เค้กก็หยิบของแม่น้ำหนึ่งนะคะ หวยเป๊ะมากนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้ตรงๆนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็ สองแปดห้า เต็มๆนะคะ แล้วก็ ห้าแปดนะคะ ก็อัดหนักๆ สองห้านะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ก็ มีหลายท่านนะคะ ก็ได้ไปติดตามในเพจนะคะ ชมในเพจกันมาบ้างแล้วนะคะ และหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เห็นนะคะ ก็แม่เค้กก็นำมาแบ่งปันนะคะ นำมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แต่แม่น้ำหนึ่งนะคะ ให้เป๊ะมากเลยนะคะ ก็เห็นแล้วก็รีบจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ เพราะว่าเลขน้อยตัวมากนะคะ ก็ ฟันหกนะคะ ก็ อัดหนักก็หกห้านะคะ แล้วก็หกห้า หกสอง ห้าสองนะคะ ชุดสามตัว หกห้าสองนะคะ ก็ เห็นแล้วก็ หาจัดซื้อไว้เลยนะคะ เพราะว่าถึงวันนั้นอาจจะอั้นนะคะ แต่แม่น้ำหนึ่งก็ได้บอกไว้นะคะว่าไม่แน่นะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะจะ confirm ให้อีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ให้ไวนะคะ ก็อาจจะโดนอั้นไปนะคะ ก็ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลตัวเลขเด็ดๆนะคะ ก็มาดูต่อนะคะ หวยไทยเลยนะคะ ยายแลนะคะ งวดที่แล้วก็ได้เข้าเต็มๆเช่นกันนะคะ หวยยายแลไทยเลยนะคะ แล้วงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมก็มาแล้วนะคะ หวยยายแลนะคะ ไทยเลยนะคะ ก็ได้ให้สามแปดแปดห้านะคะ ก็เข้าไปเต็มๆนะคะ ทั้งบนและล่างเลยนะคะ ก็มาตามกันต่อนะคะ งวดนี้ว่า ยายแลจะให้ตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ก็ตัวเลขก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ แอดมินก็นำมาแชร์ครั้งแรกนะคะ ของยายแลนะคะ หวยไทยเลยก็มีตัวเลขดังนี้นะคะ สามสอง ห้าสอง ห้าศูนย์ สองหก ศูนย์หก ห้าสี่ ห้าหก สามสี่ สี่หก และสองสี่นะคะ ก็เด่นห้า และหกนะคะ ถ้าชอบก็ บันทึกไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ และต่อมานะคะก็เป็น เลขดังบวงสรวงพญานาคราชวังนาคินนะคะ ก็บวงสรวงนะคะพญานาคราชสองเลข ให้โชควันเข้าพรรษากันนะคะ กำแพงเพชรนะคะก็ได้เปิดวังนาคินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และได้บวงสรวง พญานาคราชสี่ตระกูลนะคะ จาก แดดจ้ากลายเป็นฝนฟ้าครึ้มนะคะ ตกลงมาอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ชาวบ้านเชื่อพญานาคมาเล่นน้ำให้โชค ก่อนเข้าพรรษาให้มีความโชคดีตลอดไปแก่ผู้บูชา พร้อมเลขเด็ดนะคะ ก็มีตัวเลขดังนี้นะคะ ห้าเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้า นะคะ ก็ หนึ่งเก้า ก็ตรงกับ โควิด สิบเก้า เลยนะคะ ก็คิดว่าจะออกหลายงวดแล้วแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ออกสักทีนะคะ หนึ่งเก้า ของเรานะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ก็แม่เค้กก็ขอให้ทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่เค้กด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ